สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาน Camry มือ 2 วันนี้มาอัปเดตรถ Camry ครับ ประจำกลางเดือนนะ กลางเดือนธันวาคมนะครับ ผมมี Camry รถถูกครับ เริ่มจากถูกไปหาแพงเลยดีกว่านะฮะจะอัปเดตให้ทีละคันนะครับ พี่ๆท่านไหนนะฮะที่หา Camry ไว้ใช้งานสักคันนะฮะวันนี้ครับรวบรวมมาให้เป็นจอดอยู่โซนพร้อมขาย ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 500,000 600,000 แค่นั้นเองนะครับ และที่สำคัญเลขไมล์เริ่มต้นที่ 50,000หารถมือ 2 ไว้ใช้งาน หา Camry ไว้ใช้งาน เพชรยนต์ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ดูก่อนนี่ฮะสุดลูกหูลูกตาครับ มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คัน พี่ๆครับ ซื้อรถมือ 2 ที่เพชรยนต์ดียังไงนะฮะผมมีตรวจเช็ครถให้นะครับ 215 รายการ รวมถึงนะฮะผมเช็คช่วงล่างกับไทยพัฒน์ก่อนส่งมอบเห็นไหมฮะเพชรยนต์มีไทยพัฒน์เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะครับพร้อมเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 1.29%เท่านั้น พี่ๆครับ ถ้าอยากได้รถมือ 2 สักคันต้องที่เพชรยนต์ ซื้อรถมือ 2 ซื้อกับคนที่ดูรถเป็น พี่ๆจะใช้งานรถได้อีกเป็น 10 ปีนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะใครที่ติดตามกันอยู่แล้วนะ จะรู้ว่าผมเป็น ที่ปรึกษาการขายเนาะขายรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์แล้วก็ขายมานานมากนะครับ ก็แนะนำตัวเลยใครที่เพิ่งติดตามกันนะครับ ผมปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีนะครับ ผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่น จาก Isuzu ถ้าอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม ติดต่อหาผมครับหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ 0825713369 รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ซื้อรถทั้งทีเนาะซื้อรถมือสองทั้งที ซื้อกับคนที่ดูรถเป็น พี่จะใช้งานรถได้เป็น 10 ปี เดี๋ยวผมมาเริ่มกันที่คันแรกนะครับ คันนี้นะฮะเป็นตัว Camry 2.0 รุ่น G สีดำที่อยู่ด้านหน้านะครับ คันนี้เนี่ยนะฮะราคาอยู่ประมาณ 669,000 บาทเท่านั้น 660,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 11,000 ประมาณนี้ ยิ่งได้ดอกเบี้ยพิเศษจะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นิด ๆ เท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะฮะได้เป็นปี 2020 นะครับ เลขไมล์150,000ผ่านการเช็คระยะใหญ่มาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมีตรวจเช็ครถให้ด้วยนะครับ รวมถึงสีผิวพรรณของเขานะฮะแม่บ้านดูแลดี อันนี้ก็คือขนนกตกลงมาใส่นะครับ เดี๋ยวเก็บออกให้นะฮะผิวพรรณของเขาแม่บ้านค่อนข้างดูแลดี เรามีแม่บ้านเช็ดเห็นไหมเขาจะเช็ดรถทุกคันในเพชรยนต์เลยนะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ และก่อนส่งมอบผมจะเอาขึ้นหอยไทยพัฒน์รวมถึงตรวจเช็ครถให้ 215 รายการไม่ต้องห่วงครับนะฮะดูสีดำคันนี้กันนะครับผมราคา 669,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 10,000 ปลายประมาณเนี้ย11,000 ประมาณนี้นะครับ สีดำแบบนี้สวยๆ layer ต่างๆครับนะฮะเหลี่ยมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนไฟตัดหมอกมีให้ครบแล้ว คันนี้เป็น 2.0G นะ เป็นเบนซินล้วนนะครับ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์น่าใช้งานนะครับ พี่ๆครับเห็นไหมจุดเชื่อมต่อด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บงานให้อีกนะ อันนี้คือบางคนเห็นอาจว่ามันสนิทแล้วแต่เรายังจะเก็บให้อีกนะครับ เอาให้สนิทเลยนะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างไม่มีบุบนะฮะแล้วก็ได้ยางมิชลินมาให้นะครับยางตัวนี้รู้สึกว่าเป็นปีใหม่ด้วยนะ ยางปี 2000 น่าจะเป็น20เดี๋ยวนะ24นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะ ตัวนี้ Primacy นะครับ ตัวนี้ Primacy ก็คือการนุ่มเงียบนะ การใช้งานรถแล้วจะนุ่มเงียบนะครับ บนหลังคาไม่มีบุบนะครับ กระจกบานหน้าแท้เดิมโรงงานโตโยต้าชัดเจน เห็นไหมโลโก้นะฮะไม่มีเปลี่ยนมานะครับ กระจกด้านข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะ แล้วก็ฟิล์มนะครับ ตัวนี้คือฟิล์มยังใสเลยนะฮะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้ เข้ามาดูภายใน เห็นไหมครับ ตัวนี้จะออกแบบเป็นโทนสีดำนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi หน้าจอ touch นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเห็นไหม ตัวนี้จะเป็น bucket seat นะฮะนุ่มๆ ผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายเบาะหนังเต่งๆตึงๆเบาะไฟฟ้าคู่หน้าที่วางแก้วเกียร์ออโต้ครับแอร์ดิจิตอลออโต้มีให้ครบเลยนะฮะแล้วก็ด้านท้ายฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับเปิดเข้ามาด้านในหัวเข่าไม่มีชนแน่นอนสังเกตดูนะครับนี่ไฟส่องสว่างให้ดูเลยนะรถคันนี้พร้อมขายจริงๆ พร้อมใช้ด้วยนะครับ จุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดไม่มีอ้านะครับ แล้วก็โป่งซุ้มล้อไม่มีบุบนะฮะรถคันนี้ก็คือแบบตอบโจทย์สุดๆ ใช้รถมือสองทั้งทีใช้งานรถได้อีกเป็น 10 ปีต้องคันนี้ครับ ผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ 1 ปีนะ 2.0 นะครับ ไฟทับทิมนะครับ แล้วก็ไฟท้ายใสปิ๊งไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ คันนี้เริ่มต้นที่ด้วยราคาดีมากนะครับ ราคา 669,000 เดี๋ยวไปดู 500,000 อีกคันนึงนะ เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะหัวเข่าไม่ชนนะครับผมรถสวยพร้อมใช้นะครับ คันนี้คือ เป็นรถผู้บริหารนะปีใหม่ด้วยนะปี 20 นะครับ สภาพสวยนะฮะใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อมานะครับ ติดต่อหาผมได้หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 นะครับ ผมมีโฉมเนี่ยราคาเริ่มต้น 669,000 นะครับ มีอีกคันหนึ่งนะ คันนี้มันน่าจะเป็นตัวราคาประมาณ 600,000 ปลายถึง 700,000 ประมาณนี้ แต่ว่าผมมีอีกคันหนึ่งนะฮะ600,000 กว่านะครับ สภาพคล้ายๆกันนี่แหละนะฮะ เดี๋ยวพารับชมกันนะครับ แล้วก็ผมมีสีดำคันนี้ครับ เป็นตัวโฉมเก่าหน่อยนะครับ คันนี้นะฮะเป็นสีดำโฉมเก่าหน่อยเบาะส้มในตำนานนะครับ 7639 นะทะเบียนนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนอันนี้จะได้ปีประมาณ 17 นะ 17 โปรเจคเตอร์เลนมาให้แล้วไมล์130,000เองนะครับ 2.5 รุ่น G นะครับ สภาพดีนะครับโฉมตัวนี้ก็จะเป็นโฉมก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัวนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะสามารถจัดได้เลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับภาษีต่อให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เหลี่ยมสันด้านข้าง รอยบุบต่างๆไม่มีนะครับมีในเรื่องของการรับประกันให้นะครับดอกเบี้ยพิเศษตัวนี้ยังได้อยู่นะเบาะส้มในตำนานเห็นไหมฮะมี2คันนะครับมี2คันอีกคันหนึ่งกำลังชงอยู่เพราะรถเพิ่งเข้านะครับคันนี้ก็น่าสนใจนะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามมานะครับแล้วก็มีคันนี้ครับเป็นตัว 2.5 Sport นะฮะเป็นตัว Minor Change ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ความต่างก็คือเห็นไหมมันจะมีรูปตัว C อยู่ด้านตัวนี้ครับเห็นไหมส่วนตัวเก่ามันจะไม่มีเห็นไหมครับมันจะต่างกันอย่างหนึ่งอันนี้ 2.5 นะโฉมนี้จะไม่มี 2.0 แล้วนะครับจะเป็น 2.5 เป็นตัวเบนซินล้วนนะครับสีค่อนข้างสวยครับสีพิเศษคันนี้ไมล์อยู่ประมาณ130,000นะออกขออภัยไมล์อยู่ประมาณ 96,000 ปี 22 เท่านั้นเองนะครับรถสวยพร้อมใช้นะครับภายในก็จะคล้ายๆกันนะครับภายใน นะฮะ เปิดให้ดูเห็นไหมฮะ นี่ ภายในเหมือนกันเลยนะครับผมไม่ต่างกันนะครับตัวนี้ก็ได้รถปีใหม่ปี 22 ราคานะครับ 869,000 บาทสนใจคันนี้หยิบมือถือขึ้นมาทักแชทครับนะฮะผ่อนประมาณ 14,000 ปลายนะครับแล้วมีสีขาวคันนี้ครับนะฮะตัวนี้จะเป็น 2.0 รุ่น G นะ 2.0 G สีขาวนะครับปี 19 ไมล์ 130,000 ราคา 729,000 นะครับและเป็นสีขาวแบบนี้จุดเชื่อมต่อเซนเซอร์มีให้ครบแล้วนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000 นะตัวนี้นะภาษีต่อให้นะครับ ต่อให้แล้วเรียบร้อยกระจกนะฮะเดิมโรงงานทุกจุดครับโลโก้โตโยต้าภายในนะครับ แอบบอกหน่อยภายในคันนี้สวยมากนะฮะภายในคันนี้สวยเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับรถสวยพร้อมใช้งานทุกจุดนะฮะ เห็นไหมครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์และมาตัวท็อปนะครับตัวนี้ราคา 929,000 นะครับท็อปสุดตารางนะครับเป็นรถผู้บริหารแท้ๆนะฮะสังเกตดูนะฮะตัวนี้ไมล์แค่ 50,000 นะครับไมล์ 50,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 นะฮะทะเบียน 3771 เหลี่ยมสันคมไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนไฟตัดหมอกนะครับเซ็นเซอร์สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายคันนี้นะครับตอบโจทย์สุดๆนะจุดเชื่อมต่อด้านข้างแนบชิดเลยนะฮะเห็นไหมภาษีซันรูฟมีให้เห็นไหมครับตัวนี้เฉพาะตัวท็อปนะตัวท็อปกับตัวรองท็อปจะมีซันรูฟคันนี้ปี 20 ไมล์ 50,000 เป็นตัวท็อปสุดนะมาดูภายในเห็นไหมฮะความพรีเมียมของเขานะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครับที่วางแก้วโอ้โหตัวนี้สุดเลย สุดเลยนะครับสนใจรีบทักเลยนะนี่มีในเรื่องของที่ touch screen ด้านหลัง นะครับปรับแอร์ปรับอะไรได้เลยนะ คันนี้สวยจริงไมล์ 50,000 ได้ไปครองนะฮะผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสนใจคันนี้รีบทักมานะอันนี้ก็เป็น Civic นะครับ Civic ตัว EL นะฮะติดจองไปเมื่อวานนะครับคันนี้รีวิวไปแล้วเนาะแล้วก็มาคันนี้ครับ2066นะฮะราคาอยู่ประมาณ 729,000 ประมาณนี้ครับได้เป็นสีขาว นะฮะสภาพดีเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับ มุมต่างๆฮะไม่มีบุบนะนี่คือสีขาว อีกสีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่น่าสนใจมากๆนะฮะแล้วมาสีบรอนซ์ครับตัวนี้เป็นตัว 2.0 รุ่น G ครับ 699 นะครับ 699 ปี 2020 นะไมล์130,000สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะครับคันนี้ก็นะฮะเราดูแลให้อย่างดีเลยนะครับ กระจกเดิมนะฮะภายในสวยนะครับ push start มีให้แล้วนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi นะฮะ cruise control หน้าจอครับนะฮะที่วางกงวางแก้วมีให้ครบ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังเมื่อฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ12,000นะสำหรับตัวนี้นะครับสวยพร้อมใช้นะครับหรือใครจะชอบเป็นโฉม minor change ฮะตัวนี้จะเป็นตัว minor change มาให้แล้วนะฮะได้เป็นสีน้ำตาลกาไฟอ่อนๆเข้มๆแบบนี้นะครับรถสวยเหมือนกันนะครับ949นะปี 22 ไมล์120,000 130,000นะครับภายในได้เป็นสีเบจนะครับอันนี้สีกาไฟนะครับมีเรดาร์ให้ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะแต่ว่าเป็นตัว minor change ฮะมีตัว C ตรงนี้นะครับ minor change มาให้แล้วนะตัวนี้พร้อมขายเหมือนกันนะครับมีการตรวจรถให้แล้วจากบริษัทชิค Inspection ครับบริษัทชั้นนำแห่งประเทศเยอรมนีนั่นเองนะครับนะฮะ สวยมาก ภายในได้เป็นสีเบจนะค่อนข้างที่จะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับมีในเรื่องของหน้าจอ touch screen นะครับ paddle shift โอ้โหครบเลยภายในสีเบจแจ่มมากเลยตัวนี้นะฮะคือรถผู้บริหารนะเนาะนะครับแต่ว่าไม่มีในเรื่องของปุ่ม multi นะปุ่ม touch screen ด้านหลังนะครับนี่ครบนะฮะได้คันนี้ไปก็ไม่ผิดหวังส่วนคันนี้ นะครับ729นะครับเป็น 2.0 รุ่น G สีขาวมุก 729 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000นะครับตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้น 1.29 เท่านั้นนะฮะไมล์110,000 กิโลครับคันนี้นะแล้วก็คันสุดท้ายของเรานะครับวันนี้ 699 ฮะไมล์140,000ปี 2020 นะครับภายในสีดำนะครับผ่านการตรวจเช็คแล้วนะฮะที่มีสติกเกอร์เหลืองๆด้านบนตรงนี้เล็กๆครับมุมขวาด้านบนเนี่ยพวกนี้จะผ่านการตรวจเล็กตรวจเช็ครถมาให้แล้วนะครับถ้าใครสนใจอยากได้รถมือสองไปใช้งานสักคันนะฮะซื้อรถทั้งทีเนาะซื้อกับคนที่ดูรถเป็นพี่จะใช้งานรถได้อีกเป็น10 ปีนะสนใจรีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาด รถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ